อยู่ในวงการมาเกือบค่อนชีวิตครับสำหรับนักแสดงสายธรรมะคุณกิ๊ก มยุริญเล่นมาทุกบทบาทครับลองมาทุกอย่างถามว่าอิ่มตัวไหมเจ้าตัวบอกว่ามีความสุขมากกว่าที่ผู้ใหญ่ยังเมตตาและแฟนๆก็ยังคอยติดตามอยู่จริงๆตอนนี้มีการทำ YouTube เกี่ยวกับรายการธรรมะออกทุกวันพระซึ่งทุกวันนี้เนี่ยงานที่ทำในวงการบันเทิงก็ทำหมดแล้วเหลือนะครับอยากจะทำรายการธรรมะที่ออกผ่านทีวีส่วนงานในวงการบันเทิงอย่างหนังก็มีติดต่อเข้ามาครับแต่เจอโควิดซะก่อนนะก็เลยต้องดูอีกทีว่าจะยังไงต่อไปครับ
เข้าวงการปี 1995 เนาะยิ่งอยู่ยิ่งหลงรักวงการบันเทิงค่ะต้องพูดประโยคนี้นะถามว่าอิ่มตัวไหมอิ่มตัวเนี่ยคือหมายถึงว่าโอเคเราเล่นมาทุกบทบาทนะแต่พี่รู้สึกว่าบทบาทที่ได้รับในแต่ละเรื่องต่อให้มันอาจจะมีความคล้ายคลึงนะแต่ทุกบทบาทที่พี่ได้รับพี่รู้สึกว่ามันท้าทายณวันนี้ก็ยังท้าทายและสนุกอยู่แล้วก็รู้สึกโหรู้สึกปลื้มปริ่มแล้วก็รู้สึกขอบพระคุณในความเมตตาของผู้ใหญ่และผู้จัดทุกท่านจริงๆค่ะเพราะว่าเนี่ยยิ่งอยู่วงการมา
อืม
20 กว่าปีเนี่ยถ้าไม่ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่แล้วก็ผู้จัดจากช่องต่างๆเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นละครแล้วก็ยังต้องขอบคุณประชาชนคนไทยนะคะแบบเหมือนกับให้การต้อนรับแล้วก็ติดตามผลงานของพี่กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพี่กิ๊กโชคดีจริงๆตอนนี้พี่กิ๊กก็ทำ YouTube นะคะรายการมีสติเป็นรายการธรรมะที่จะให้ธรรมะแบบค่อนข้าง
อา
hardcore นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราออกอากาศทุกวันพระนะคะแต่พี่ไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับที่เป็นแบบสายธรรมะ
อา
ชอบธรรมะมากเหมือนกันเลยค่ะก็ติดตามทุกอาทิตย์ที่ทำมาในวงการบันเทิงเนี่ยก็ทำมาหลากหลายอย่างมากแล้วทุกวันนี้อยากจะมีรายการธรรมะที่ออกอากาศทางทีวีบ้างอ่ะ
อืม
อยากให้รู้สึกว่าสิ่งคือพี่สามารถทำรายการธรรมะที่สนุกได้นะที่แบบว่า คิดว่าทำรายการธรรมะที่แรงๆอ่ะพี่ก็ทำได้นะแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสตรงนั้นนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พอเราจะทำรายการธรรมะปุ๊บปัญหาคือเราไม่มีสปอนเซอร์ทุกวันนี้รายการมีสติที่ทำอยู่ก็ลงทุนกันเองนะคะ
อืม
ค่ะมีสปอนเซอร์น้อยน้อยมากๆไม่ได้ทุนเลยแหละแต่ว่าเรามีความสุขที่ได้ทำล่าสุดช่วงต้นปีมีติดต่อเข้ามานะคะเรื่องนึงแต่ว่าช่วงนี้เราก็
อืม
หยุดโครงการกันไปพอสมควรเพราะว่าโควิดนะคะคงต้องรอโควิดซานิดนึงว่าตกลงหนังที่เราเคยได้ตกปากรับคำกันไว้ยังจะทำกันอยู่ไหมนะคะ
อืม ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ